บ่แม่นมึง
ฉันได้ยิน
กูว่ากูก็ได้ยินเบิดแหละ
ถ้าฉันบ่ได้ยินฉันสิรู้หรือ ฉันสิเว้าได้หรือ
ก็มึ
ว่าพอเธอน่ะ
งยังบ่อาบน้ำ
ไปนั่งกินเหล้าอยู่เรือนพ่อซอย
มึงยังบ่อาบน้ำเลยมึงก็มา
ฉันอาบแล้ว
มึงก็มึงพยใจไปนั่นคราวเดียวแล้วมึงก็ขับปั่นจักรยานมานี่มึงก็มาแล้วแบบมารายงาน
โอ้ยนี่
มึงบ่ต้องตัว
บาดบอกความจริงบ่เชื่อเดี๋ยวบัดนี้กูสิตัวก็คักมึง
กูหูอยู่ว่าพอกูไปพอกูมานี่ล่ะแล้วก็บอกว่าเราสิไปพูนกูก็บ่ได้ว่าหยังเดะล่ะ
บัดนี้กูสิตัวเบิ่งสิเชื่อกูบ่ บัดกูบอกความจริงบ่เคยมีคนเชื่อ
กูว่ามึงบ่ได้อาบน้ำ
กูอาบ
อืม
กูบ่อาบแม่สิให้นอนขึ้นเรือนอนบ่
มื้อเช้านี่มื้อเช้า
กูอาบ
มึงบ่ได้อาบ
กูอาบ
มึงบ่ได้อาบมึงปั่นจักรยานมานี่ มึงตื่นแล้ว
กูปั่นมาก็จริงกูอาบแล้วกูอาบในห้องน้ำทั้งเฮือนไง
อืม
แล้วห้องนอนฉันนี่กระจกดำนี่
สองตัวที่ต้นหนึ่งใส่ตู้
แต่ว่าเอาเอิกมาต้ม บ่ เอาเอิกมาต้มสองเอิกใส่กัน
เอิกหนึ่งกับขาสองเอิกมันอยู่ในตู้
อืม สรุปไก่หายแม่นบ่
ไก่หายมาหลายมื้อแล้วมันก็ซ่อมมันตั้งแต่เหมือนในแก้บอกนั่นฉันว่าไก่คือจังมันค่อยๆหายค่อยๆหาย
แต่คือเราบ่มีไก่ว่าแม่นบ่
เขาบ่มีไก่พระโตดอก
ฉันกันยังบ่เลี้ยงไก่เลย ฉันเลี้ยงแต่หมากับแมว
เขาบอกเขาเรื่องมึงคือบอกไปเรื่องเดียวกันกับเขาได้เถาะอีนี่
เอาใครก็อยากเว้านำ
เขาบอกเรื่องคนขาไก่
ให้เว้านำนี้
ก็
มึงก็บอกเรื่องเดียวกันกับเขาติแล้วเขาบ่ได้หามาบ่ให้มึงเว้าแต่มึงก็เว้าเรื่องเดียวกันกับเขาแน่
ข้อยก็แนมเบิ่งว่าไก่มันหายไปไสมันไปไสไก่มันไข่จาก มันก็หายแต่ว่าไปหาขนบ่เห็นสงสัยมันสิจุมันสิจูดเบิดแหละ
เอาปล่อยแม่เว้า
มันจุดหยัง
มันจูด
คน
ขนไก่เบิดหาบ่เห็นมือไอ้นายจ้ามาบอกฉันก็ย่างไปบ่แม่นฉันบ่ไปแต่ว่าฉันหาบ่เห็น
เอา
อืม
แต่บ่ได้เข้า
บ่แม่นไม่ต้มให้แม่
ก็
เดี๋ยวสิบ่มีคนขายเหล้าให้กิน
มึงจับยายนอกไปนี่ มึงค่ะมึงใจนอกไปรถพลาหมอได้หลาย
กูตายอีกูบ่มีเหล้ากิน
มึงก็ไปกินกับเราอยู่โรงพยาบาลก็ได้ตัวมึงถึงอย่างหยัง มึงอยู่มึงก็เป็นภาระหมอ
ตายก็ตาย
ถูกบ่
ขนาดว่าหันน่ะที่กูบอกมึงอ่ะ ลงพีมาแล้ว
โรงพยาบาลสินะลงน่ะหมอเขาทำงานหนักแต่มีแต่คนป่วยแบบสำโรงไปหาเรามีแต่ซุ่มนี่ล่ะ
นั่น นั่นก็ ขับรถซาเล้งมาแล้ว
มึงจับยายเน่าไปแม่นบ่คนเดียว
เธอแนมข้างหลังเธอก่อนเนี่ยขับรถซาเล้งมาแล้ว
เขาซาเล้ง
แล้วพอยายใจไปตกประเทศใดประเทศ แต่สังเกตเบิ่งเอากุญแจรถให้พ่อยายใจ
ให้
เจ้าของมาสองคนสองพี่น้อง
ให้เพิ่นใหญ่ใจ
ฉันถามว่าพ่อยายใจไปตกประเทศใด เริ่มเอากุญแจรถให้พ่อยายใจไป
อีหยังบ่เข้าใจ
รถนั้นจอดอยู่ศาลหลวงว่า
ว่าไปซ่อมพ่อใหญ่ใจบ่
เอา ฉันบ่ได้ไปซ่อม เพราะอันเอื้อยเริ่มน่ะเอากุญแจรถมอเตอร์ไซค์มาให้
มอไซค์คันนี้
มอเตอร์ไซค์คันดำ
คันดำได้อีก
ที่เราขับสิ่งไป
คือละเออแล้วเป็นหยังมาดิเป็นหยังฉันบ่เข้าใจ
แล้วว่าโซโตก
เออรอโซโตกเอาให้พ่อใหญ่ใจครับ
เออ
บ่
ไปแยกกันทีไปนั่งไปอะไรยังไงหายรีบเถอะจากว่านี่
อ๋อพ่อใหญ่ใจเออเออพ่อใหญ่
ใจยัง เราบัดที่นี่สองพี่น้องขี่รถซาเล้งมา
ปลัดไฟ
เออ
เธอโปรดสังเกตเบิ่งเด้อ
เออ
เอาใหญ่ฉันเว้า
มันสิเป็นหยัง มันสิเป็นหยังล่ะ
มันบ่เป็นหยังดอก
เอ้าก็พ่อกูรูปหล่อมึงอิจฉาพ่อกูดินี่
บ่แม่น
มึงอิจฉาพ่อใหญ่ใจบ่
ตัวฉันบ่ได้
นี่มึงสืบเบิดแล้วบ่
ฉันซื้อมาแล้ว
บ่
เสือใจก็นั่งอยู่นี่
ว่าเป็น
เออเอา
เจ้าไปใส่มากกันมาสองคนว่าหั่น
เอาก็ไปธกสไง
ไปธกส
เออ
แล้วเจ้าพ่อใหญ่ใจไปทิมใส่
เอาพ่อใหญ่ใจให้แปลรถเขาให้มาถามค่าเสียหายเอาเท่าไหร่เขาว่าเขาจะมาจ่าย
โอ้ค่าเสียหาย
เออ
เสียหายยังไงกูบ่รู้
ก็กูเพิ่งมาเมื่อกี้กูจอดรถกูเข้าห้องน้ำกูก็อย่างมานี่
เอา แต่เริ่มเป็นคนเอากุญแจรถให้
เออ
แล้วพ่อใหญ่ใจหายรีบไปทางไหน
หายนี่ไปทางไหนไม่รู้
อ้าว
กูไปกสมา
กส
กูไปกสมา
อ๋อเหรอ
เออ
ไปธกส
เออ
เอามึงสืบเรื่องสักการให้รู้เรื่องนะมึงสืบบ่รู้เรื่องกูด่ามึงนะ
เดี๋ยว ไอ้กูบอกกัน
เออเออ
เอามึงถามกันมา
บอกเขาว่ากูกับอีนี่เด้อ เอ้ยเริ่มนะ เอ้ยเริ่มจะมานี่
เขาต้องเรียกมาให้เบิดซุคนบ่เวลาล่าสอบสวน
เอามาให้ครบไง
เจ้าได้กระเพราเจ้ายัง
เอ้ยเอ้ยอย่าฟ้าว
ได้แล้ว
เขาบอกว่า
เออ
พ่อใหญ่ใจ
พอใจไปหารีบเลย
พ่อใหญ่ใจหายรีบเขาบอกว่าเขาจะสอบสวนเอื้อยไอ้ก้อยก็เลยเลิกว่าพ่อใหญ่ใจไปเสื่องไว้ไสเขาสิมารายงานแม่เน่า
อ้าว เขาจะว่าอันมอเตอร์ไซค์คือบ่พอเฮือน
ก็จะมารายงานเมียหลวง
เออ
เมียหนึ่งเมียสองเมีย
เดี๋ยวเราสิขี่ไปใส่ตัว
อันนี้
สามเมียสี่
ตอนนี้เขากำลังสอบสวนเมียสองเมียสี่
ขี่ไปใส่วะติ
ตอนนี้ท้าวยาสอสัวมาได้
นั่น นี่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 
ใช่ใช่เนี่ยเขากำลังสอบสวนเขาบอกว่าเขาเป็นตำรวจ
กระสอสัวใช่ไหม
นี่
เย่เย่เย่
อ่า
เขาเป็นตำรวจ
เออเขาที่ถามนี่
ส
อ่ะ
อเลยสอเลย
อ่ะรี
เอา
บอกให้เราไปว่าให้เราเอากุญแจให้เราให้เราไปเอา
สอบสวนรีให้ปากคาหน่อย
รีให้
โซ่
เรา
ปากคา
ขึ้น เอาโซ่ขึ้นก็ให้เรา
เอื้อย
จะใช่เรียล้อ
ขี่กลับมาจะขี่ไปแล้วก็ขี่น้ำมันรถมันเต็มถังอยู่
เอื้อย เอื้อยเริ่ม
เออก็แค่นั้นเอง
เอื้อยไปทางรอเอื้อยจอดไปทางหลวง
เขาเลยละเขาว่า พอใจไปทางคุณสองพี่น้องเขาโผล่มาทางพี่
เอา
เขาต้องสอบสวนกันพอใจหายรีบ
แล้ว
ก็เขาไป
พอใจขี่จักรยานไป
สีนรงค์เขาไปอยู่นี่ โอ้ยตบสะบอกกู
ต้องถึกสอบสวนไหนต้องถึกสอบสวนไหนนี่
โต๊ะที่ละนี่จู
ห่วย
สองพี่น้องนี่มีพิรุธ
เอา
ห่วยเกือบห่วยแล้วเด้อบุญ
เอา